วันนี้เอ็นขอพาไปดูดาวรุ่งของไทย เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดณเวลานี้นะคะ และเป็นดาวรุ่งที่ติดทีมชาติในการลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ รายการ VNL สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ สามสิบ พฤษภาคมเป็นรายการใหญ่ระดับโลกที่มีการเก็บคะแนน World Ranking ที่สำคัญมากๆ การเก็บคะแนน World Ranking มีผลต่อการไปโอลิมปิกของเราในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนเป็นปีที่หนักมากๆนะคะสำหรับสาวไทยและสำหรับทีมทั่วประเทศด้วยในโลกนี้นะคะเป็นปีที่ทุกคนจะต้องมาแข่งขันเชื่อเฉือนกัน เพื่อให้ตนเองทำ World Ranking ทำอันดับให้ได้มากที่สุด อันดับ World Ranking สามารถเป็นตัวป้องกันเป็นตัวการันตีได้ในเบื้องต้น ว่าตนเองจะมีสิทธิ์ได้ไปโอลิมปิกไหม ถ้าเกิดการคัดโอลิมปิกเดือนกันยายนที่จะถึงนี้คัดไม่ผ่าน ดังนั้นการเก็บคะแนน VNL ปลายเดือนนี้สำคัญมากที่สุด รายชื่อดาวรุ่งที่ติดทีมชาติไทยใน สามสิบ คนนี้นะคะ ที่จะไปลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสาม มีดาวรุ่งที่น่าจับตามอง บางคนหลายๆคนอาจจะได้เห็นฟอร์มกันไปแล้ว แต่บางคนตั้งหน้าตั้งตารออยู่ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้เห็นในสนามไหนอาจจะเป็นสนามแรกเลยก็เป็นได้ แต่พูดเลยนะคะ สนามแรกหนักมากๆสำหรับทีมชาติไทย มาดูกันค่ะ และถ้าดูเสร็จนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลเมนได้เลยนะคะ ว่าชอบใครเป็นพิเศษ และทั้งหมดเนี้ยดาวรุ่งทั้งหมดเนี้ยที่ได้นำมายกให้ทุกคนทราบนะคะ ทุกคนคิดว่าฟอร์มการเล่นของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน คนแรกค่ะ น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้ว แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านอยากจะเห็นชื่อนี้ติดในทีมชาติสักครั้ง ครั้งนี้ปีนี้น้องได้ติดแล้วค่ะทุกคน ใบเตยณัฐิมากุบแก้ว ตำแหน่งหัวเสาบีหลังนะคะ ของทีมชาติไทย พูดได้เลยว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะทุกคน เราจะเห็นฟอร์มโดดเด่นของน้องนะคะ ในการเล่นไทยแลนด์ลีกสังกัดสโมสรซูพรีมนะ เล่นได้ดีค่ะ พัฒนาการดีขึ้นทุกๆปีนะคะ จนแฟนๆวอลเลย์บอลอยากเห็นสักทีในรายชื่อทีมชาตินะคะ รอลุ้นว่าใบเตยณัฐิมากุบแก้ว สาวน้อยดาวรุ่งจะได้ไปตบคู่กับมือเซตอย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์หรือเปล่า จะได้ไปในสนามไหน รอลุ้นค่ะ เป็นดาวรุ่งคนแรกที่น่าจับตามองค่ะ ดาวรุ่งคนต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ น้องเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศ นักตบหัวเสาวัย สิบเจ็ด ปี ขวัญใจแฟนๆวอลเลย์บอล ผลงานที่เราเห็นนะคะ น่าจะเป็นรายการซีเกมที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะคะ สาวเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศทำผลงานได้ดีมากๆ ได้ไปลุยลีกเวียดนามมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ หลายๆคนก็ติดตามชมในลีกเวียดนาม และมามีรายชื่อติดทีมชาตินะคะ ลุยซีเกม ก็ทำผลงานได้ดีค่ะ เกมที่ไทยพบกับเมียนมานะคะ เจ้าตัวเนี่ยเสิร์ฟรัวๆไป สิบสี่ คะแนนติดกันเลยนะคะ ในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกนะคะ ติดท็อป สาม ด้วยนะ ผู้ทำสกอร์สูงสุดนะคะ เป็นรองออมสินสศิภาพรและอนุมาสิทธิรักษ์เท่านั้น หน้าตาคล้ายกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีไหมคะทุกคน ในการลงสนามของเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศอาจจะมีการตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ เป็นการลงในนามทีมชาติครั้งแรกนะ และก็มีการปรับตัวกับพี่ๆ โอ้โห ถือว่าฟอร์มดีมากนะคะ พัฒนาได้อีกไกล และในทัวร์นาเมนต์ซีเกมทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยถูกใจสาวเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศจำนวนมากเลยนะคะ รอลุ้นว่ารายชื่อที่มีติดอยู่ในการแข่งขัน VNL เนี่ยปีนี้ปลายเดือนนี้สาวเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศจะติดเป็น สิบสี่ คนแรกในสนามแรกหรือเปล่า และจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน รอดูกันค่ะ ดาวรุ่งที่น่าสนใจนะคะที่มีรายชื่อติด VNL สองพันยี่สิบสาม คนต่อไปนั่นก็คือน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้ว ชื่อเล่นบีม ลูกตบลูกอะไรเหมือนน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เป๊ะตัวตบอายุน้อยอีกคนนึงนะคะ อายุเพียง สิบเจ็ด ปี ความสูงของกาญจนาศรีใสแก้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ถูกจับตามองนะคะ ในรายชื่อติดทีมชาติรุ่น ยู สิบแปด ชุดชิงแชมป์เอเชียนะคะทุกคน โอ้โห ทำผลงานได้ดี ปัจจุบันนี้สังกัดสโมสรนครราชสีมานะคะ เรียกได้ว่าขึ้นไปเล่นกับทีมใหญ่ของสโมสรเลยนะคะ ในไทยแลนด์ลีกปีที่แล้ว ที่แฟนๆวอลเลย์บอลได้เห็น และในปีนี้มีรายชื่อติดในแคมป์ทีมชาติ ณ เวลานี้ซ้อมอยู่แคมป์ทีมชาตินะคะ จุดเด่นของสาวบีมกาญจนาศรีใสแก้ว กระโดดสูง ตบบอลได้หนักและเล่นได้ทั้งหัวเสาและบีหลังนะคะ ที่สำคัญถ้าในสถานการณ์จำเป็นโยกไปเล่นในตำแหน่งบอลเร็วได้อีกด้วย พัฒนาการบีมกาญจนาศรีใสแก้วแอดดูมาตลอดเลยนะคะ พัฒนาการดีขึ้นมากๆ ตบหนักจริงๆ แล้วตบเฉียบ ตบไม่ค่อยพลาดนะคะ และเชื่อว่าจะเล่นแบบแน่นอนขึ้นมากๆในระยะเวลาอันใกล้นี้ รอลุ้นว่าสิบสี่ คนแรกสนามแรก บีมกาญจนาศรีใสแก้ว จะมีรายชื่อติดไหม และจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆค่ะ สองคนสุดท้ายนะคะ จะเป็นใคร คนต่อไปค่ะ ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ มีรายชื่อติดแคมป์ทีมชาตินะคะ และได้ไปลุยศึกซีเกมที่ผ่านมาด้วย แฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะยังไม่เห็นสาวไก่โชว์ฟอร์มมากนะคะ สาวไก่เป็นดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีค่ะ เจ้าของฉายาไก่ไหลหลัง ตำแหน่ง middle block นะคะ ณ เวลานี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จุดเด่นของไก่วิมลรัตน์นะคะ ความคล่องตัวในเกมบุกค่ะ บอลเร็วดีนะ ก็คือบอลไหลหลังเนี่ยแหละค่ะ ฉายาประจำตัวของเธอ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ในการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมาได้เห็นฟอร์มของไก่วิมลรัตน์มากขึ้นนะคะ ในการอยู่ติดกับพี่ๆทีมชาติชุดปัจจุบันนี้ชุดใหญ่นะคะ การบล็อกยังไม่ออกลายมากเท่าไหร่ค่ะทุกคน อาจจะเก็บเก็บไว้นิดนึงนะคะ แต่บอลเร็วทำได้ดี ดังนั้นพัฒนาการของไก่จะเพิ่มมากขึ้น ในตอนที่ไก่ได้ไปลงสนามใหญ่ๆ อย่าง VNL นะคะ ก็ต้องรอลุ้นว่าโค้ชด่วนจะมีผู้เล่นรายชื่อ สิบสี่ คนแรก มีไก่วิมลรัตน์ไปเล่นในสนามแรกหรือเปล่า จะช่วยทีมชาติไทยได้มากน้อยแค่ไหน ถือเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งค่ะ ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ มาถึงคนสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้ คนที่มีรายชื่อติด สามสิบ คนแรกนะคะ ในการส่งรายชื่อไปใน VNL สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ มีรายชื่ออยู่ในเว็บไซต์ Volleyball World FIVB วอลเลย์บอลเนชั่นลีก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนสุดท้ายนี้นั่นก็คือยูฟ่าดนพรสินโพค่ะ ในปีที่แล้วก็มีรายชื่อสาวยูฟ่าดนพรสินโพนะคะ ติดรายชื่ออยู่ในแคมป์ทีมชาติ แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บนะคะ ก็มีการฟื้นฟูค่ะ กายภาพมานมนานนะคะ และในปีนี้ก็มีรายชื่ออีกครั้งค่ะ สาวยูฟ่าดนพรนะคะ ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะ เวลานี้ก็เพิ่ง สิบเก้า ปีเองค่ะ เป็นดาวรุ่งได้รับฉายาว่าบ้าพลังเลยนะคะทุกคน ความโดดเด่นของยูฟ่านะคะ ได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ และที่สำคัญสิ่งที่เราจะเห็นเหมือนน้องมีสติในการแก้ไขเกมได้ดีมากๆ ที่สำคัญณเวลานี้ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงฝึกซ้อมทางด้านการเซตมากขึ้นนะคะ รอลุ้นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นมือเซตจำเป็นหรือเปล่า เพราะในรายการ ยู ยี่สิบ อะนะคะ ที่ผ่านๆมาที่เราได้รู้ โอ้ น้องเล่นหลายตำแหน่งเลยค่ะ แมตช์นี้เป็นหัวเสา แมตช์นี้เป็นมือเซต แมตช์นี้เป็นลิฟต์นะคะ โอ้โห ครบเครื่องจริงๆ รอลุ้นว่าในปีนี้ รายชื่อ สิบสี่ คนแรก จะเป็นสาวยูฟ่าดนพรสินโพไปแข่งที่ตุรกีไหม รอลุ้นว่าจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่สำคัญส่งรายชื่อเป็นหัวเสานะคะ ถ้าเราได้เห็นในปีนี้ก็น่าจะได้อยู่ในตำแหน่งหัวเสาต่อไปค่ะ โอ้โห ก็เนี่ยค่ะเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามากๆอีกคนนึงเลยนะคะ ก็คือยูฟ่าดลพรสินโพ และนี่คือ ห้า ดาวรุ่งนะคะของทีมชาติไทยที่มีรายชื่อติด สามสิบ คนในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม จะเกิดขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ นัดแรกของทีมชาติไทยจะแข่งวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ประเทศตุรกีแข่งกับอิตาลี แค่นัดแรกก็หนักแล้วนะคะ ดาวรุ่ง ห้า คนนี้จะได้ไปลุยในสนามแรกไหม แฟนๆวอลเลย์บอลชื่นชอบ ห้า คนนี้ชื่นชอบใครเป็นพิเศษ และคิดว่า ห้า คนนี้ใครจะได้ติดไป สิบสี่ คนแรกสนามแรก และฟอร์มการเล่นของ ห้า คนนี้ใครโดดเด่นที่สุด และอยากเห็นฟอร์มคนไหนมากที่สุด แอดมีในดวงใจแล้วนะ แอดอยากให้ใครติดและอยากเห็นฟอร์มคนไหนมากที่สุดนะคะทุกคน อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เล่าสู่กันฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ ห้า นักตบสาวดาวรุ่งของไทย ที่จะไปลุยศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ด้วยค่ะ